สวัสดีครับท่านผู้ชมผมอาจารย์โอนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลาที่มีชื่อเสียงอีกที่หนึ่งนะครับที่นี่คือหาดสมิหลา สัญลักษณ์ของหาดสมิหลานี่ครับก็คือรูปนางเงือกแล้วก็เกาะหนูเกาะแมวนะครับผมมาถึงที่นี่แล้วก็ขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับดูสิครับ หลายๆคนมาที่นี่มาท่องเที่ยวมาก็จะมานิยมถ่ายรูปกับรูปปั้นที่เป็นรูปนางเงือกนะครับข้างหลังมันก็จะเป็นเกาะหนูและเกาะแมวนะครับเป็นประวัติศาสตร์ของฝั่งทะเล ที่นี่นะครับแล้วก็ดูที่ครับหาดสมิหลาตรงนี้หาดทรายสวยงามมากสีขาวสวยงามมากนะครับดูดิสบายตรงสบายตาไปเลยทีเดียวนอกจากนั้นยังมีพวกต้นสนต้นใหญ่นะครับที่ให้คอยให้ร่มเงาแล้วก็สามารถที่จะไปหลบที่ใต้ต้นสนนั้นได้นะครับแล้วก็ดูมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีพอสมควรเลยแล้วก็ยังมีนี่เลยนะครับอะไรครับม้าหรือลานะครับ ตัวนี้ก็ใช้บริการนักท่องเที่ยวสำหรับเด็กๆนะครับอยากขึ้นนั่งนะครับตรงนี้ดูที่แอ่งน้ำเล็กๆตรงนี้ก็สนุกกันเลยทีเดียวโอ้โห คนว่ายน้ำไม่เป็นก็อยู่ตรงนี้เลยนี่เลยของผมนะครับมาแล้วตัวซนของผมนะครับเขาปั้นนะครับกับคุณภรรยาก็พาลูกเดินเล่นชายหาดขาวๆใสๆกันเลยดูสิครับโอ้โหเขาปั้นตื่นเต้นมากนะครับรถก็หาซื้อแถวนี้แหละนะครับของรถของเล่นเยอะแยะเลยเด็กๆนี่ผ่านร้านของเล่นเป็นไม่ได้เลยนะครับต้องมีอะไรติดไม้ติดมือกันมาดูครับอันนี้ก็โอ้โห300กว่าบาทดูดิจ้องอย่างเดียวนะครับโอ้ เดี๋ยวตื่นเต้นน่าดูเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเวลาเด็กเล่นน้ำเราอย่าห่างนะครับต้องอยู่ใกล้ๆกับเขานะครับมีงานก็เด็กมีโอกาสจมน้ำตายได้เลยนะครับเพราะว่านี่เป็นแอ่งกระทะนิดๆเลยนะครับที่สำคัญผมไม่เห็นเลยครับมีที่เขามีพวกสปีดโบ๊ทพวกเรือกล้วยเรืออะไรต่างๆที่เขาทำนะครับที่นี่ไม่เห็นมีแต่ทำให้หาดทะเลดูแล้วมันสบายหูสบายตาอีกแบบหนึ่งนะครับโอ้โห ดูลูกชายผมตื่นเต้นนู่นจะไปหาเพื่อนๆฝั่งโน้นแต่ไม่ยอมให้ไป ดูครับในรถปูนมาแล้วครับจะมาขนปูนที่นี่ว่างั้นโอ้โห นอกจากหาดสมิหลาที่ยังมีแหล่งท่องเที่ยวสวยแล้วนะครับข้างหลังผมนั้นก็จะยังมีร้านอาหารนะครับวันนี้ผมมาเขาก็มาทานร้านอาหารอยู่ข้างหลังนั่นแหละเพราะว่าที่ร้านอาหารนั้นเราสามารถที่จะล้างเนื้อล้างตัวได้นะฮะพอเขาปั้นเล่นน้ำทะเลเสร็จแล้วก็จะได้มีที่ล้างเนื้อล้างตัวแล้วก็กลับบ้านอย่างสะอาดสะอ้านนะครับดูสิครับโอ้โหคุณชายผมตื่นเต้นน่าดูเลย ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดสงขลานะครับตรงนี้อยู่แถวหน้าสนามกีฬาตุนเลยนะฮะแล้วทะเลสงขลาตรงนี้นะครับก็จะยาวเป็นแนวเลยครับแถวๆนี้ก็จะมีทิวสนเยอะแยะเลยก็จะมีผู้คนมาเดินมาพักผ่อนนะครับมาดูบรรยากาศลมทะเลเย็นๆแล้วหาอะไรทานกัน ดูสิครับโอ้โห วิ่งขึ้นวิ่งลงตลอดเลยอยู่ใกล้ๆนี้เราต้องคอยอยู่ใกล้ๆเลยนะครับพอที่กระโดดเลยนะครับบอกตรงๆเลยนะครับก็ เด็กนะครับก็อยากเรียนรู้นะครับ ดูสิครับ ตื่นเต้นตลอดเลยลูกชายผม ก็แนะนำว่าที่นี่นะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่น่ามาทานข้าวน่าพักผ่อนนะครับ พอสมควรเลยแหละ ข้างหลังผมนั่นก็เป็นเกาะหนูเกาะแมวละที่เรือเห็นเรือเยอะๆนี่ก็จะเป็นเรือพวกเรือน้ำมันที่จะมาจอดที่นี่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แนวต้นไม้ดูสิครับโอ้โหแต่ข้างบนเนี่ยที่มองเห็นขาวๆอยู่ข้างบนส่วนหนึ่งนะครับ ต้องมันเป็นหิน แล้วก็เป็นหอยนะครับ เป็นหอยเปลือกบางนะครับ ก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะ แต่ผมไปเหยียบดูแล้วมันก็ไม่ได้คมมากนะครับ แต่ก็ไม่แน่นะสำหรับคนที่ไม่ได้ใส่รองเท้าหรือเดินอาจจะมีแผลได้ก็ตัวนี้ก็ต้องระวังกันหน่อยนิดนึงนะครับ ดูดิครับบรรยากาศสวยงามมากโอ้โหสบายหูสบายตาเลยทีเดียวนี่เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีอะไรไปแล้วก็มาเช่านะครับ เสื่อได้นะครับ เช่า 30 บาท หรือซื้อ 120 บาท นี่ร้านอาหารนี่ติดกับหาดเลยผมก็มาขอร้านนั่งนี้นั่งที่ร้านนี้นะครับ เพราะว่าเหมือนที่ผมบอกว่าเราต้องการล้างเนื้อล้างตัวก่อนกลับบ้านนะครับ เพราะที่นี่นอกจากแถวนี้แล้วก็หาร้านยากมาก กับข้าวอาหารนะครับ ก็เยอะแยะเลยทีเดียวเราก็สั่งมาพอทานนะครับพอขณะที่รอลูกเล่นน้ำผมก็จัดไปพอสมควรแล้วนี่ภรรยาผมขึ้นมาหิวแล้วครับ ก็จัดเลยนะครับ ทั้งกุ้ง นะทั้งกุ้งทั้งหมึกอะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่จังหวัดสงขลาหาดสมิหลามาเที่ยวกันนะครับ